หลายคนบอกว่า ยิ่งอายุมาก ร่างกายก็ยิ่งเสื่อม ความจำก็แย่ลง ลุกนั่งก็ลำบากขึ้น และที่น่าเศร้าที่สุด คือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเหมือนเมื่อก่อน แต่คุณรู้ไหมคะว่า จริง ๆ แล้วมีบางอย่างที่ดีขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น แล้วมันไม่ใช่แค่คำปลอบใจนะคะ มันมีงานวิจัยรองรับจริง ๆ การศึกษาหลายชิ้นพบว่า ผู้สูงอายุหลายคนมีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าตอนหนุ่มสาวเสียอีก แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น วันนี้นุ่นและลุงหมอมาโกโตะทานากะ มาคุยเรื่องนี้ค่ะ เพราะลุงหมอมีงานวิจัยจากทั่วโลกมาบอกเราว่ามีสี่เรื่องที่จะดีขึ้นจริง ๆ เมื่ออายุมากขึ้น แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่คนหนุ่มสาวจะมีได้ง่าย ๆ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมอ วันนี้นุ่นอยากเริ่มด้วยคำถามที่หลายคนคงสงสัยเหมือนกัน คือทำไมเราถึงรู้สึกว่า แก่แล้วทุกอย่างแย่ แต่งานวิจัยกลับบอกว่าผู้สูงอายุมีความสุขมากกว่า มันดูขัดแย้งกันนิดหน่อยนะคะ เนื้อหาจริง ๆ มันเป็นอย่างไรเหรอคะ
สวัสดีครับคุณนุ่น และสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เป็นคำถามดีมากครับ ความจริงมันไม่ขัดแย้งกันเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของว่าเรามองที่จุดไหน ถ้าเรามองแค่ร่างกาย แน่นอนว่ามันเสื่อม ข้อเข่าเริ่มไม่ค่อยดี ความจำก็ไม่ดีเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามองที่ใจล่ะ มันกลับดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมขอเล่าจากงานวิจัยที่น่าสนใจเลยนะครับ การศึกษาหลายชิ้นพบว่า ผู้สูงอายุมีความสามารถในการจัดการอารมณ์ที่ดีกว่าคนหนุ่มสาวมาก ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีปัญหาใหญ่ ๆ เกิดขึ้น เช่น ลูกทำผิดพลาดอะไรสักอย่าง หรือไม่พอใจอะไรสักเรื่อง คนหนุ่มสาวมักจะโกรธแรง ตอบสนองเร็ว บางทีก็พูดหรือพิมพ์อะไรออกไปที่เสียใจภายหลัง แต่ผู้สูงอายุมักจะหยุดคิดก่อน ประเมินสถานการณ์ แล้วตอบสนองด้วยความสงบมากกว่า นี่ไม่ใช่เพราะเราเฉยๆไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่เพราะว่าสมองเราเปลี่ยนไปครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วสมองเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
อธิบายง่ายๆนะครับคุณนุ่น ในสมองเรามีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าอะมิกดาลา เป็นส่วนที่รับผิดชอบเรื่องอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์เชิงลบ เช่น ความกลัว ความโกรธ เมื่อเราอายุมากขึ้น ส่วนนี้จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าเชิงลบน้อยลง นั่นหมายความว่าเวลาเราเจอสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิด เราจะไม่โมโหแรงเหมือนตอนหนุ่มสาวแล้ว ไม่พูดด้วยอารมณ์ทำร้ายจิตใจใคร แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แต่เรารู้สึกน้อยลงและควบคุมได้ดีขึ้น นอกจากนี้สมองส่วนหน้าของเราที่เรียกว่า prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมอารมณ์และตัดสินใจ มันยังทำงานได้ดีอยู่ แม้ว่าความเร็วในการประมวลผลจะช้าลงบ้าง แต่ความเชี่ยวชาญในการใช้กลับดีขึ้น เหมือนกับว่าเราใช้เครื่องมือตัวเดิม แต่ใช้เป็นมากขึ้นครับ เราไม่ต้องคิดหนักว่าจะจัดการอารมณ์ยังไง เพราะมันเป็นธรรมชาติไปแล้ว และที่สำคัญเราเริ่มเลือกมุ่งเน้นสิ่งบวกมากขึ้น นักวิจัยเรียกว่า positivity effect นั่นคือเมื่อเราเจอทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เราจะจดจำและให้ความสำคัญกับข่าวดีมากกว่า ลองนึกดูนะครับ ตอนหนุ่มสาวเราอาจจะมัวแต่กังวลว่าคนคิดยังไงกับเรา หรือเราจะทำงานสำเร็จไหม แต่พอโตขึ้นเราเริ่มเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และไม่ไปสนใจสิ่งเล็กน้อยที่ไม่สำคัญอีกต่อไป
นั่นหมายความว่าผู้สูงอายุไม่ได้เฉยๆนะคะ แต่เราเลือกได้ดีขึ้นว่าอะไรควรให้ความสำคัญ อะไรไม่ควรให้มันมาทำร้ายจิตใจเรา และที่น่าสนใจคือ นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี หลายการศึกษาพบว่าผู้สูงอายุรายงานความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่าคนหนุ่มสาว แม้ว่าจะมีปัญหาสุขภาพหรือความท้าทายอื่นๆก็ตาม นี่เป็นเพียงเรื่องแรกที่ดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเนื้อหาตอนนี้น่าสนใจ และอยากให้คนที่ท่านรักได้ฟังด้วย อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวนะคะ เพราะบางทีคนที่เรารักอาจจะกำลังต้องการได้ยินว่า อายุมากไม่ได้แย่ค่ะ
เรื่องที่สองนี้เชื่อมโยงกับเรื่องแรกเลยครับ เพราะเมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น มันทำให้เราคิดได้ชัดเจนขึ้น และนั่นนำไปสู่สิ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นคือ ภูมิปัญญาและการตัดสินใจ
แต่ลุงหมอคะ หลายคนคงสงสัยว่าเราไม่ได้เก่งขึ้นนะ ความจำยังแย่ลงซะอีก แล้วทำไมถึงบอกว่าตัดสินใจได้ดีขึ้นล่ะคะ
คำถามดีมากครับคุณนุ่น เพราะมันชี้ไปที่ความเข้าใจผิดที่สำคัญมากเลย ความจริงคือ ความฉลาดมันมีสองแบบครับ แบบแรกเรียกว่า fluid intelligence หรือความฉลาดแบบลื่นไหล นี่คือความสามารถในการคิดเร็ว แก้ปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน อันนี้จริงๆ แล้วมันจะค่อยๆ ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น แต่อีกแบบหนึ่งเรียกว่า crystallized intelligence หรือความฉลาดที่ตกผลึก นี่คือความรู้ที่เราสะสมมา ประสบการณ์ที่เราเคยผ่าน และภูมิปัญญาที่เราได้เรียนรู้ตลอดชีวิต และอันนี้ไม่ได้ลดลง แต่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุครับ
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ มันมีสองแบบแตกต่างกัน แล้วมันทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นได้ยังไงคะลุงหมอ
ผมขอยกตัวอย่างจากงานวิจัยที่น่าสนใจเลยนะครับ นักวิจัยทำการทดลองให้คนหนุ่มสาวและผู้สูงอายุตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากๆ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่การเลือกในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคต ผลออกมาว่า คนหนุ่มสาวมักจะตอบสนองเร็ว เลือกสิ่งที่ได้ผลดีทันที แต่พอเวลาผ่านไปอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ผู้สูงอายุกลับคิดระยะยาว มองว่าถ้าเลือกแบบนี้มันจะส่งผลต่อเราและคนรอบข้างยังไง นักวิจัยเรียกว่าเรามีความสามารถในการคิดแบบมีแบบจำลอง ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราเล่นหมากรุกกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น เขาอาจจะเดินตามที่เห็นว่าดีในตาทันที แต่คนที่เล่นมานาน เขาจะคิดไปอีกหลายก้าวว่าถ้าฉันเดินอย่างนี้ คู่แข่งจะเดินยังไง แล้วฉันจะเดินต่อยังไง ชีวิตก็เหมือนกันครับ ยิ่งเรามีประสบการณ์มาก เรายิ่งเห็นภาพใหญ่มากขึ้น และที่สำคัญเรามีความสามารถในการมองจากมุมมองของคนอื่นดีขึ้น เวลาเราตัดสินใจ เราไม่ได้คิดแค่ว่าฉันจะได้อะไร แต่เราคิดว่ามันจะส่งผลต่อคนอื่นยังไง ถ้าฉันทำแบบนี้มันจะกระทบจิตใจใครไหม นี่คือภูมิปัญญาที่คนหนุ่มสาวที่ยังผ่านโลกมาไม่มาก ยังไม่มีครับ
ถ้าอย่างนั้นนุ่นอยากถามผู้ชมหน่อยนะคะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมว่า ตอนนี้ท่านตัดสินใจสบายใจกว่าตอนหนุ่มสาว ไม่กังวลมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้ารู้สึกแบบนั้นคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ
ใช่เลยครับคุณนุ่น ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกแบบนี้
ค่ะลุงหมอ นั่นเพราะว่าผู้สูงอายุไม่ได้ตัดสินใจจากความกลัวหรือความกังวลอีกต่อไปค่ะ แต่เราตัดสินใจจากประสบการณ์และภูมิปัญญาที่สะสมมา และที่สำคัญเราเริ่มเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เราไม่ไปสนใจสิ่งเล็กน้อยที่ไม่คุ้มค่าแล้ว นี่คือเรื่องที่สอง เราไม่ได้ไม่เก่ง แต่เราฉลาดขึ้นในแบบที่แตกต่าง และอาจจะมีค่ากว่าด้วยค่ะ แล้วเรื่องที่สามล่ะคะลุงหมอ มันคืออะไร
เรื่องที่สามนี้ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ เพราะหลายคนอาจจะคิดว่าแก่แล้วต้องเหงา เพื่อนก็น้อยลง บางคนก็จากไป แต่จริงๆ แล้วความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น มันเป็นเรื่องของมุมมองเหมือนเดิมครับ ถ้าเรามองแค่ปริมาณ ใช่ครับ เพื่อนอาจจะน้อยลง แต่ถ้าเรามองที่คุณภาพล่ะ มันกลับดีขึ้นมากครับ การศึกษาหลายชิ้นพบว่า ผู้สูงอายุรายงานความพึงพอใจในความสัมพันธ์สูงขึ้นเมื่อเทียบกับคนหนุ่มสาว แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น เราเริ่มรู้ว่าเวลาเรามีจำกัด เราไม่อยากเสียเวลากับคนที่ไม่สำคัญอีกต่อไป เราเริ่มเลือกได้ว่า ใครคือคนที่เราอยากให้อยู่ในชีวิต ลองนึกดูนะครับ ตอนหนุ่มสาวเราอาจจะมีเพื่อนเยอะ มีคนรู้จักมากมาย บางคนเราก็คบ เพราะต้องคบ บางคนเราก็ทน เพราะเป็นเพื่อนร่วมงาน แต่พอเราโตขึ้น เราไม่ต้องทนอีกต่อไป เราตัดคนที่ไม่ทำให้เรามีความสุขออกไป เก็บเฉพาะคนที่ทำให้เรารู้สึกดี คนที่เราดูแลและดูแลเรา นักวิจัยเรียกว่า การเลือกคนที่เราคบให้สอดคล้องกับอารมณ์ และความต้องการของเรานั่นเองครับ และที่น่าสนใจคือ เมื่อเราคบแต่คนที่เราชอบ ความสัมพันธ์มันก็ลึกซึ้งขึ้น เราไม่ต้องแสร้งทำไม่ต้องใส่หน้ากากเราเป็นตัวของเราเอง ผลที่ตามมาคือ เรามีความขัดแย้งในตัวเองน้อยลง เพราะเราไม่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราไม่สบายใจ เราหลีกเลี่ยงคนที่ทำให้เราเครียด และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ คนรอบข้างก็ปฏิบัติต่อเราดีขึ้นด้วย นักวิจัยพบว่า คนมักจะให้ความเคารพและใจดีต่อผู้สูงอายุมากกว่า ยกโทษให้ง่ายกว่า และพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งครับ
แปลว่า เราไม่ได้เหงา เพราะมีเพื่อนน้อยลง แต่เรามีความสุขมากขึ้นกับคนที่อยู่รอบตัวใช่ไหมคะลุงหมอ
ถูกต้องมากครับคุณนุ่น และผมอยากถามคุณนุ่นนะครับ คุณนุ่นรู้สึกไหมว่า ตอนนี้คุณนุ่นเลือกเพื่อนได้ง่ายขึ้น รู้เลยว่าใครคือคนที่อยากคบ ใครคือคนที่ไม่อยากเสียเวลาด้วย
รู้สึกเลยค่ะลุงหมอ ตอนวัยรุ่น นุ่นยังไม่กล้าเลือก ยังรู้สึกว่าต้องเป็นมิตรกับทุกคน แต่ตอนนี้นุ่นรู้แล้วว่าใครสำคัญกับเราค่ะ
นี่แหละครับ นี่คือความฉลาดทางอารมณ์ที่มากับอายุ
ซาบซึ้งใจมากค่ะลุงหมอ เมื่อเรารู้ว่าเวลามีจำกัด เราก็เริ่มจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น เราไม่ไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีคุณค่า และเมื่อเรามีอารมณ์ที่สงบขึ้น บวกกับวุฒิภาวะที่สั่งสมมา เราก็เลือกความสัมพันธ์ที่เติมเต็มเราได้ดีขึ้น นี่คือเรื่องที่ สาม เราไม่ได้โดดเดี่ยว แต่เรามีความสุขมากขึ้นกับคนที่อยู่รอบตัวจริง ๆ แล้วเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ สี่ ลุงหมอจะเล่าอะไรให้เราฟังคะ
เรื่องสุดท้ายนี้ครับ ผมว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของทั้ง สี่ เรื่องที่เราคุยกันมาเลย นั่นคือการมองโลกและมองตัวเองของเรา มันเปลี่ยนไปครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น เราเริ่มรู้ว่าเวลาเรามีจำกัด และนั่นทำให้เราเห็นชีวิตชัดขึ้นครับ เราไม่ไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญอีกต่อไป เราเริ่มถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ กับฉัน
นุ่นเข้าใจค่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องมากครับคุณนุ่น ตอนหนุ่มสาวเรามัวแต่พิสูจน์ตัวเองว่าเราเก่ง เราประสบความสำเร็จ คนอื่นคิดยังไงกับเรา เรากังวลว่าเราดีพอหรือยัง แต่พอเราโตขึ้น เราเริ่มรู้ว่าเราไม่ต้องเป็นอะไรให้ใครอีกต่อไป เราเป็นแค่ตัวเราก็พอแล้ว และเมื่อโลกหมุนไป ผู้สูงอายุมีการยอมรับตัวเองสูงขึ้น เราไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราไม่รู้สึกว่าต้องแข่งกับใคร และที่สำคัญเราเริ่มเห็นว่าชีวิตมันไม่ได้วัดกันที่ความสำเร็จแบบเดิมๆ แต่มันวัดกันที่ความหมายที่เรามีให้กับคนรอบข้าง งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ชัดเจน เช่น ดูแลหลาน ช่วยเหลือชุมชน หรือแค่ทำให้คนที่เรารักมีความสุข พวกเขามีความสุขและสุขภาพดีกว่า ลองนึกภาพนะครับ ตอนหนุ่มเรามุ่งเน้นได้อะไร แต่พอโตขึ้นเรามุ่งเน้นให้อะไร และนั่นมันทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้นนั่นเองครับ ผมเคยพูดกับผู้สูงอายุหลายคนครับ พวกเขาบอกว่าตอนนี้เขามีความสุขมากกว่าตอนหนุ่มเสียอีก เพราะเขาไม่ต้องวิ่งไล่ตามอะไรแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นคิดยังไง เขาแค่อยู่กับปัจจุบันทำในสิ่งที่มีความหมาย อยู่กับคนที่รัก และนั่นก็เพียงพอแล้ว ถ้าเรารวมทั้ง สี่ เรื่องที่เราคุยกันมาครับ อารมณ์ที่สงบขึ้น ภูมิปัญญาที่เพิ่มขึ้น ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น และการมองโลกที่ชัดเจนขึ้น มันทำให้เราเห็นว่า สูงวัยไม่ได้แย่อย่างเดียว มันคือวิวัฒนาการที่แท้จริงครับ
ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะลุงหมอ นุ่นเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ก็คงรู้สึกเหมือนกันนะคะ ฟังลุงหมอแล้วปล่อยวางอะไรได้มากจริง ๆ ค่ะ กลับมามองตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง ไม่ต้องวิ่งตามโลก อยู่กับปัจจุบันดีกว่าจริง ๆ ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับคุณนุ่น ผมก็ภูมิใจกับทุกคนที่กำลังใช้ชีวิตในวัยนี้ครับ เพราะพวกเขามีของขวัญที่คนหนุ่มสาวยังไม่มี
ให้นุ่นสรุปให้ผู้ชมนำไปใช้ได้จริงนะคะ ทั้ง สี่ เรื่องที่เราคุยกันมามันบอกเราว่า หนึ่ง. เราไม่ต้องกลัวอารมณ์ เพราะเราจะควบคุมมันได้ดีขึ้นแล้ว สอง. เราไม่ต้องกลัวว่าเราไม่ฉลาด เพราะเรามีภูมิปัญญาที่มากกว่า สาม. เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดดเดี่ยว เพราะเรามีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ สี่. เราไม่ต้องกลัวว่าชีวิตไม่มีความหมาย เพราะเรารู้แล้วว่าอะไรสำคัญจริง ๆ นี่คือของขวัญที่มาพร้อมอายุค่ะ และถ้าเรารู้เรื่องนี้ เราก็จะใช้ชีวิตในวัยนี้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่รอวันๆผ่านไป แต่เราจะสร้างความหมายให้กับทุกวันที่เรามี ขอบคุณลุงหมอมากนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราว และงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆ ให้เราฟังวันนี้ นุ่นว่ามันเป็นมุมมองที่ทำให้เราเห็นว่า การที่อายุเพิ่มขึ้น ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการสูญเสีย แต่มันคือการได้รับอะไรบางอย่างที่มีค่ามากด้วย และที่สำคัญมันเป็นเรื่องที่คนในวัยนี้ควรรู้ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณนุ่นที่ให้โอกาสผมมาคุยเรื่องนี้ ผมก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ตอนเริ่มต้นเราตั้งคำถามว่า แก่แล้วมีแต่เรื่องไม่ดีจริงหรือ และวันนี้เราได้คำตอบแล้วค่ะ ว่าไม่จริงเลย เพราะมีสี่เรื่องที่ดีขึ้นจริง ๆ เมื่อเราอายุมากขึ้น เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้ฉลาดขึ้น มีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และรู้ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ในชีวิต นี่คือของขวัญที่มาพร้อมอายุ และถ้าเรารู้เรื่องนี้ เราก็จะใช้ชีวิตในวัยนี้ได้อย่างมีความหมายมากขึ้นค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ลองนึกดูนะคะว่า คุณจะใช้ความสงบทางใจ ภูมิปัญญา หรือความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพทำอะไรที่มีความหมายสักอย่างหนึ่ง และถ้าชอบเนื้อหาตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใกล้หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต และถ้าคิดว่าคนที่เรารักควรได้ยินเรื่องนี้ กดแชร์ให้เขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ